วันนี้เจ๊ขอมาเสนอเมนูที่บอกเลยว่าเด็ดแซ่บถึงเครื่องมากๆ ก็คือเมนู ไก่หลงดง เนื้อไก่นุ่มๆ หอมนัวเครื่องสมุนไพร แล้วปลาร้าก็ยังนัวมากอีกด้วย วิธีทำเนี่ยก็ง่ายสุดๆ ทุกคนมาจดสูตรเข้าครัวพร้อมเจ๊เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ เตรียมน่องไก่ขึ้นมา สับไก่ให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ สับเสร็จแล้วพักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำพริกแห้ง ตะไคร้ซอย ข่าซอย ตำทุกอย่างให้พอหยาบ ตำไปเลยค่ะให้เข้ากัน เมื่อหยาบได้ที่แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีก พริกจินดาแดง กระเทียม หอมแดง และกะปิ โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน ตำตำตำให้ละเอียดไปเลยนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ตักมาพักไว้ในถ้วยค่ะ และเราก็มาเข้าวิธีการทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่เครื่องแกงลงไปผัด ผัดไปให้ส่งกลิ่นหอม เมื่อเครื่องแกงแห้งและหอมได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ที่สับไว้ลงไป ผัดเครื่องแกงและไก่ให้เข้ากัน เมื่อไก่เริ่มสุกก็ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาล ผัดคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากัน ผัดไปให้ไก่สุก จากนั้นเติมน้ำล้างครกลงไปเลยค่ะ1ถ้วย ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มงวด เมื่อน้ำเดือดดีแล้วก็เติมใบกะเพรา ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดฉีกลงไป ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ยิ่งผัดเนี้ยกลิ่นก็ยิ่งหอมค่ะ หอมปลาร้ามาก เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ปิดเตายกกระทะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูไก่หลงดง เมนูบ้านๆทำง่ายๆ หอมนัวปลาร้าและกลิ่นสมุนไพร กินกับข้าวสวยก็อร่อย กินเป็นกับแกล้มเนี่ยก็ยิ่งฟิน ทุกคนไปทำตามกันได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ